สวัสดีครับ วันนี้มาชมคลิปเสียงเอ่อ อาร์ วัน นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้เป็นเอกสารอินวอยซ์สปมแท้ตัวจริงนะครับผมในระบบนะครับ ยางหน้าหลังเป็น Pirelli นะครับ เป็น slick นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ของแต่งพอมีนะครับ เกียร์โยงนะฮะ โซ่สเตอร์เหลือเยอะนะครับ ท่อเดวิลนะครับ สีมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ รอบนิ่งๆนะครับ รถวิ่งมา สามหมื่นกว่าโลนะครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ